พบกับเกอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาดู Eco Car ราคาพิเศษ ราคาแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Eco Car ที่หลาย ๆ ท่านหาอยู่เป็น Suzuki Swift นั่นเองนะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ กับราคานี้เลขไมล์แค่แสนสองรายละเอียดของตัวรถจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมรอบคันกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับเก๋อีกแล้วนะคะ วันนี้เก๋ก็พาทุกท่านมาดูรถราคาประหยัดอีกคันหนึ่งนะคะสำหรับคันนี้ได้รถปี สองพันสิบสาม กับราคาขายแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ รถที่ลูกค้าหากันเยอะมากๆนะคะ เข้ามาแล้วนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะคะ หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม นะคะ คันนี้ราคาขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์การใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นสุดคุ้มมากๆเลยนะคะ ได้รถสภาพเดิมๆ Eco Car ที่มีความประหยัดน้ำมันแล้วราคาดีมากๆ ถ้าจัดไฟแนนซ์ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน เท่านั้นนะคะ ใครที่หารถเก๋งผ่อน สี่ถึงห้าพัน เก๋แนะนำคันนี้เลยนะคะ สุดคุ้มค่าแน่นอน รถไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ สภาพเดิมๆนะคะ แล้วก็หลังการขายแล้วก็มี warranty ให้นะคะ อยากจัดไฟแนนซ์คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูกันนะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะโคมไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะโคมไฟสวยๆได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคะ กันชนด้านหน้าไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้าสันเหลี่ยมให้มาคมๆแบบนี้เลยนะคะ ถือว่าสภาพรถดีมากๆ แล้วได้ราคาประหยัดนะคะ กระจกทุกบานยังเป็นของ Suzuki อยู่นะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวแล้วติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้สีขาวนะคะ ใครหาอยู่แนะนำเลยได้ราคาดีด้วย มาดูในส่วนของล้อนะคะ ได้ล้อกระทะเดิมจากโรงงาน Suzuki แล้วที่สำคัญได้เป็นยางมิชลินติดรถมาด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นขอบ สิบหก ได้รถปีเอ่อยางนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะ แต่สภาพยางยังใช้งานกันอีกยาวๆเลยนะคะ สะพานยางลึกๆ ด้านในซุ้มล้อถือว่าสวยมากๆนะคะ ไม่มีร่องรอยตัดต่อใดๆนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เดี๋ยวดูด้านในกันนะคะอ่ะส่วนกระจกมองข้างเป็นสีขาวมาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวด้วยนะคะ มาดูด้านในกันต่อเลย นี่ด้านใน แผงข้างประตูเป็นพลาสติกขึ้นรูปสีดำนะ แล้วก็ชุดลำโพงที่วางแก้วมีให้พร้อมเลยนะคะ มาดูซอกเสาหน้าตรงนี้ หัวน็อตเดิมๆให้มานะคะ ไม่มีร่องรอยแกะเกาใดๆนะคะ ได้รถโครงสร้างเดิมซึ่งคุ้มค่ามากๆนะคะ คอนโซลหน้ากว้างขวางนะ เป็นรถอีโคคาร์ที่ประหยัดน้ำมันนะคะ ประหยัดน้ำมันและลูกค้าหากันเยอะมากๆรุ่นนี้นะคะ มีเข้ามาแล้วต้องรีบรีวิวเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้รถดีๆไปใช้งานกันนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย เครื่องเล่นวิทยุนะคะ ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ คันนี้ราคาสุดประหยัดแบบนี้นะคะ ไม่ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคะสำหรับ Suzuki Swift นะะมาดูได้ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะ คันนี้นะคะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ ห้องผู้โดยสารกว้างขวาง เบาะผ้าสวยๆ นุ่มๆแบบนี้นะคะ ก่อนรับรถเราทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกรอบนะ ยังไม่ได้ปล่อยรถแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นสภาพแบบที่รถเข้ามานะคะ แต่สภาพใหม่มากๆนะคะ รถปี สอง พันสิบสาม สุดคุ้มค่ามากเลย จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์อย่างที่เก๋แจ้งนะคะ ไฟแนนซ์ฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าพัน เท่านั้น รายได้อยู่ที่ หมื่น ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลยนะคะ ด้านหลังของตัวรถได้เซ็นเซอร์มา สอง จุดด้วยนะคะ สภาพรถสวยมากนะคะ เป็นรถอเนกประสงค์นะ อีโคคาร์ที่ใครหาอยู่นะคะ ลูกค้าถามหากันเยอะนี่เข้ามาแล้วนะหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนี่มาดูห้องผู้โดยสารเอ่อห้องเก็บสัมภาระนะคะ ห้องเก็บสัมภาระเบาะพับได้ custom ได้วางข้าววางของได้เยอะเช่นกันนะคะคันนี้นี่มันจะเป็นออกแบบแบบนี้เลยนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ กว้างขวางมากนะคะนี่ดูด้านใน นะ เป็นรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสามจุดสาม โลลิตรนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มาแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกท่านดูโครงสร้างเดิมมากๆนะคะ เพราะรถคันนี้นะคะ คุ้มค่าตรงราคากับเลขไมล์เลขไมล์เขาใช้ไปแค่ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเท่านั้นนะคะ แล้วราคาได้ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่านะ คันนี้นะคะ คุ้มค่ามากๆ อยากซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ ปรึกษาเกได้นะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เช่นกันนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบสาม นะ ยังจัดได้อยู่นะคะ อยากเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ นี่ดูฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบมใดๆ รถดูแลดีมากนะคะ รถดูแลดีมากๆเลยนะ อยากให้ทุกท่านมาชมรถตัวจริงได้เลยนะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งเก๋ได้นะคะ แจ้งเก๋ได้เลยนะ เพราะว่ารถน่าใช้จริงๆนะคะ เครื่องยนต์แค่ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซินด้วย นี่สภาพเดิมแบบนี้นะคะ สีสวยด้วยนะ สีขาวนะคะ คันนี้ เดี๋ยวส่วนถัดไปนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสาร อ่ะ ห้องผู้คนคนขับนะคะ ฝั่งคนขับกัน อ่ะ มาดูกันนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะ push start มีให้แล้วด้วยนะคะ คันนี้เป็นรุ่น จี แอล เอ็กซ์ นะคะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ เบาะได้เป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้ามาตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกเลยนะคะ แล้วก็โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ ตัวปรับกระจกก็เป็นแบบไฟฟ้าทั้งหมดใช้งานได้ปกติแอร์เย็นมากๆนะคะ คันนี้ใครสนใจนะคะ ปรึกษาเกได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวรถหรือว่าจะเป็นในเรื่องของอยากได้ข้อมูลตัวรถการออกรถแจ้งกันมาได้เลยนะคะ ส่วนถัดไปนะคะ เราไปดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันอ่ะ มาดูฝั่งนี้กันเลยนะคะนะคะสำหรับห้องเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรนะคะ ห้องเครื่องยนต์สะอาดสะอาดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยของหยดน้ำมัน หัวน็อตเดิมๆด้วย เม็ดอาร์ตนะคะเดิมๆ แล้วก็โครงสร้างเดิมทั้งหมดนะคะ เก๋ให้ดูชัดๆ เดี๋ยวนะ ปรับแสงนิดนึงนะคะ หัวน็อตเดิมๆให้มาแบบนี้นะคะ แล้วก็เม็ดอาร์ตนะคะ โลโก้ต่างๆนะคะ มอกอยู่ครบๆด้วยนะ ฝากระโปรงของเดิมแน่นอนนะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าได้ราคาดีแล้วก็ได้คุณภาพของตัวรถนะคะ เดิมๆแบบนี้คุ้มค่ามากๆนะคะ เพชรยนต์นะคะเขาขายแต่รถคุณภาพนะคะคัดรถเกรด เอ มาให้ลูกค้าแล้วนะคะ คันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ถึง ห้าพัน ประมาณนี้นะคะ อยากได้ฟรีดาวน์เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้นะคะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้ใครสนใจนะคะ ก็รีบทักเก็บมาได้เลยโคคาคันนี้นะคะ Suzuki Swift ที่ลูกค้าหากันเยอะมากๆนะคะ ราคาดีด้วย คันนี้เลขไมล์การใช้งานแค่ ห หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลนะคะกับ Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ราคาขาย หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครสนใจคันนี้รีบทักด่วนเลย เพราะว่าหนึ่งนะคะ คันนี้เป็นรถที่น่าใช้แล้วก็ประหยัดน้ำมันเป็นรถ ห้า ประตูอเนกประสงค์ด้วยนะคะ สุดคุ้มแน่นอน คันนี้รีบทักกันได้เลยนะคะ เก๋ให้ความคุ้มค่าไปแน่นอน จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทถึง ห้าพัน นะคะ ประมาณนี้เลย รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะ พนักงานบริษัทนะ ออกคนเดียวไม่ต้องค้ำเลย หรือว่าอาชีพอื่นๆก็สามารถออกรถได้เช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะคะ หรือว่าจะเป็นเอ่อเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ พนักงานบริษัทออกรถได้เช่นกัน เกษตรกรก็ออกรถได้นะคะ ถ้าสนใจคันนี้แจ้งเก๋ด่วนได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาสุดคุ้มมากๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้รถเก๋งดีๆ โครงสร้างเดิมๆไปใช้งานคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ซื้อรถยนต์มือสองทั้งทีนะคะ ต้องซื้อกับบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบหก ปีแล้วนะคะ ประสบการณ์ขายมากกว่า ยี่สิบหก ปี แล้วมีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะ ท่านไหนสนใจรีบปรึกษาด่วนได้เลยนะคะ สภาพรถดีมาก คืออยากขายคันนี้จริงๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งอยากให้ลูกค้านะคะที่หารถใช้งานอยู่นะคะ ได้รถดีๆไปใช้งานนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าบางที่จะเป็นแบบไหนบ้าง แต่ถ้าเรามีของดีแล้วเราก็อยากให้ลูกค้ารับไปใช้งานนะคะ วันนี้เกดต้องขอบพระคุณมากๆนะสำหรับการรับชมวันนี้นะคะ ได้นำเสนอรถดีๆให้ลูกค้าก็รู้สึกดีมากๆนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเกดด้วยนะคะ จะมารีวิวรถสวยๆราคาดีๆคันไหนอีกฝากกดติดตามด้วยนะคะ วันนี้เกดขอบพระคุณมากเกดขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
อยากได้รถที่ดี มีคุณภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด ไม่ต้องหวาดกลัว